สวัสดีครับ ผมชัชวาล เจนวิภาค ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์4สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ภาคการเกษตร ที่อยู่ในพื้นที่สปก.ในพื้นที่จังหวัดกระบี่สหกรณ์ที่จัดตั้งใหม่จำนวน2แห่ง 1. สหกรณ์การเกษตรบางเจริญโมเดลจำกัด มีสมาชิกจำนวน 62 ราย จัดตั้งเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 เลขที่ 99/1 หมู่ 6 ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ 2. สหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัด มีสมาชิก 121 ราย จัดตั้งเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 เลขที่ 25 หมู่ 1 ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางการเกษตร ทางเศรษฐกิจและสังคมบรรดาสมาชิก โดยวิธีช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามอุดมการณ์หลักการ วิธีการ และส่งเสริมการออมของสมาชิก ส่งเสริมการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก และชุมชนให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน
แนะนำส่งเสริมสหกรณ์ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรเป็นนโยบายรัฐบาลตามคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2557 ด้านการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ การรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากรและการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ในการแก้ไขปัญหาไร้ที่ดินทำกินของเกษตรกรและการลุกล้ำเขตป่าสงวนโดยการกระจายสิทธิการถือครองให้แก่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ลุกล้ำและออกมาตรการป้องกันการเปลี่ยนมือไปอยู่ในครอบครองผู้ที่มิใช่เกษตรกรใช้เทคโนโลยีดาวเทียมสำรวจและวิธีการแผนที่ที่ทันสมัยแก้ไขปัญหาเขตที่ดินทับซ้อนและแนวเขตพื้นที่ป่าไม่ชัดเจนอันก่อให้เกิดข้อขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐนายชัชวาล เจนวิภาคผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 4 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ภาคการเกษตรอยู่ในเขตพื้นที่สปก.
ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ มีสหกรณ์ที่จัดตั้งใหม่ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของบรรดาสมาชิก โดยวิธีการช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามอุดมการณ์หลักสหกรณ์ วิธีการสหกรณ์ และส่งเสริมการออมของสมาชิก ส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกและชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง และยั่งยืน จำนวน 2 แห่งคือ สหกรณ์การเกษตรบางเจริญโมเดลจำกัด สมาชิกจำนวน 62 ราย จัดตั้งเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2564 ตั้งอยู่เลขที่ 99/1 หมู่ 6 ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ พื้นที่ทั้งหมด 215 ไร่ สมาชิกได้รับการจัดสรรคนละ 2 ไร่ และสหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัด สมาชิก 121 ราย จัดตั้งเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2564 ตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ 1 ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ พื้นที่ทั้งหมด 976.03 ไร่ สมาชิกได้รับจัดสรรคนละ 3 ไร่ สมาชิกส่วนใหญ่ทำการเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัว อย่างเช่น ข่า พริก ถั่วฝักยาว มะเขือ ตะไคร้ ชะอม ถั่วพู มะม่วงหิมพานต์ เพื่อเก็บใบอ่อนไปจำหน่าย ฟักทอง ข้าวโพด กล้วย และมีการขุดสระน้ำเลี้ยงกบ ปลา เช่น ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลากด
เดือนละเพื่อจะ
นำผลผลิตไปจำหน่ายที่ตลาดชุมชน ทำให้มีรายได้วันละ 300-400 บาท มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อผลผลิตโดยตรงจากแปลงของสมาชิก ทำให้ลดต้นทุนการขนส่งไปจำหน่าย เมื่อสมาชิกมีรายได้ แนะนำส่งเสริมให้สมาชิกระดมทุน โดยนำเงินมาฝากกับสหกรณ์และถือหุ้นเพิ่ม สมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจ และเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินการของสหกรณ์ รวมทั้งส่งเสริมด้านการตลาดที่สอดคล้องกับปริมาณการผลิต ชนิดผลผลิต คุณภาพผลผลิต การแปรรูปสินค้าเกษตร ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ตลาดในปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมนายโภคินทองจิตครับประธานสหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัดครับ พื้นที่ของสหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมครับจะ มีพื้นที่อยู่ที่ 976 ไร่นะครับมีสมาชิกทั้งหมดตอนนี้นะครับที่ลงมาอยู่ในแปลงแล้ว 121 รายแต่จริงๆพื้นที่ตรงนี้ จะจัดเต็มอยู่ที่ 225 รายครับตอนนี้กำลัง ประสานงานอยู่กับทางจังหวัดนะครับเพราะว่าที่จะเปิดรับสมัครสมาชิกเข้ามาเพิ่มให้ได้เต็มตามจำนวน 225 รายครับ หนึ่งรายเนี่ยจะจัดให้ที่ รายละ3ไร่ นะครับรายละ3ไร่เนี้คือเราจะจัดสรรให้กับเราจะจัดเป็นส่วนให้กับสมาชิกว่า ใน3ไร่เนี้ยเราจะแบ่งพื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง ครับพื้นที่ของเราเนี้ยครับ3ไร่1ไร่เนี้ยเราจะทำเป็นพื้นที่สร้างพัก ที่พักที่อยู่อาศัยครับเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยครับแล้วก็อีก1ไร่เราจะปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจ ครับ ไร่ที่3คือไร่ที่3ก็จะปลูกเป็นพืชหมุนเวียน นะครับเป็น พวกข้าวโพดพวก ฟักทองพวก แตงกวาพวกถั่วอะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้จำหน่ายออกไปสู่ตลาด บ้างแล้วนะครับหลายรอบแล้วต่อหนึ่งแปลงก็มีรายได้ ตกเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ 6,000-7,000 บาท
สวัสดีครับผมนายสาโรจน์แพงคำ
นะครับ
เป็นประธานสหกรณ์บางเจริญโมเดลจำกัดของ อำเภอ อ่าวลึกตำบลนาเหนือจังหวัดกระบี่นะครับ คือ <coughs> สหกรณ์ของเราเนี่ยได้เริ่มจัดตั้งมา เมื่อเดือนเมษายนนะครับเป็นสหกรณ์ใหม่ ซึ่งการดำเนินการกิจการสหกรณ์นี้ก็ ยังไม่ได้ดำเนินการ ตามแนวทางที่ของทางสหกรณ์แนะนำมา แต่ว่าเราก็ประชุมกับสมาชิกแล้วก็จะเริ่ม ดำเนินงานเนี่ย ในเดือนนี้นะครับที่จะเริ่มดำเนินงาน เป็นส่วนของ การจำหน่าย กิจการจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ทางกลุ่ม บางเจริญโมเดลเนี่ยทำไว้แล้วเราก็ มา ซื้อแล้วมาจำหน่ายให้สมาชิกในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ซึ่งก็ไม่ได้กำไรมากมายแต่ให้เพื่อให้สหกรณ์เนี่ยมันเริ่มกิจการและดำเนินการไปได้ ให้เห็นว่าเรามีความตั้งใจที่อยากให้เป็น
ของเราเนี่ยซึ่งตอนนี้เราได้จัดตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะ
สหกรณ์
ไปขอใช้พื้นที่กับสำนักงานสปก.ซึ่งตอนนี้เราได้ขอ ใช้พื้นที่กับสปก.ไปเรียบร้อยแล้วรอคำตอบจากสปก.อยู่ว่าผลจะเป็นยังไงซึ่งได้รับ ทราบข่าวจากสปก.ว่า อยู่ในช่วงของการตรวจสอบคุณสมบัติของสมาชิกครับ
ในนามของสปก.กระบี่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่คทช.แห่งนี้นะคะ ก็ได้จัดเกษตรกรเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือ121รายรายละ3ไร่ เราจะมีการพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรเพื่อ รองรับเกษตรกรที่เข้ามานะคะ เพื่อให้มีอาชีพมีรายได้ทั้งรายวันรายเดือนแล้วก็รายปี เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่คทช.แห่งนี้อย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งจะมีขั้นตอนการดำเนินงานของเราเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานร่วมบูรณาการอีกหลาย ๆ หน่วยงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในภาคกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาคเอกชน อำเภอเขาพนมอบต.หรือแม้แต่กระทั่งจังหวัดเองค่ะ ก็มีส่วนเข้ามาช่วยสนับสนุนในพื้นที่แห่งนี้
การเกษตรบางเจริญโมเดล
จำกัดสู้สู้